สวัสดีท่านผู้ชมช่องคอมเมนต์โลกทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดก็จะนำความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่น ที่มีต่อการพ่ายแพ้ของทีมชาติตนเอง ต่อทีมชาติอิตาลีมาให้ได้รับชมกันนะครับ ชาวญี่ปุ่นเขาจะคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ ความคิดเห็นแรกนะครับได้เข้ามากล่าวว่า รู้สึกเสียดายที่เราแพ้อิตาลี ขอให้โชคดีในรอบสุดท้าย ความคิดเห็นต่อมานะครับก็ได้เข้ามาให้ทัศนะไว้ว่า น่าเสียดายใช่ไหมล่ะ สุดท้ายคือความแตกต่างของส่วนสูงและพลัง ในทีมตะวันตก ผู้โจมตีทุกคนเหมือนปืนใหญ่ ฉันไม่คิดว่าจะมีปืนใหญ่ที่เทียบเคียงได้ในญี่ปุ่น โคกะ อิชิคาวะ วาดะ และฮายาชิ ต่างก็มีทักษะโจมตีที่ดี แต่ถ้าพวกเขาถูกรบกวนจากการเสิร์ฟก่อนหน้านั้น พวกเขาจะไม่สามารถทำแต้มได้ ส่วนคนต่อมานะครับก็ได้เข้ามากล่าวว่า ฉันรู้สึกเหมือนมีแรงผลักดันมากมายในแมตช์นี้เช่นกัน ความคิดเห็นต่อมานะครับได้เข้ามากล่าวถึงผู้เล่นเซกิไว้ว่า เซกิรับลูกไม่ได้เสมอหลังจากแต้มที่ 20 ซึ่งเป็นแต้มที่สำคัญ ต้องทำตามแบบอย่างหนุ่มๆทีมชาติ ส่วนอีก 2 ความคิดเห็นต่อมานะครับ ก็ได้เข้ามาตัดพ้อกับการที่ทีมชาติของตนพ่ายแพ้ไว้ว่า ร้องไห้ และอ่อนแอเกินไป อ่อนแอเกินไปสำหรับความคิดเห็นนี้นะครับก็คิดคล้ายๆกับแอดนะครับ ว่าสำหรับทีมญี่ปุ่นนี้เมื่อขึ้นแต้มที่ 20 ไปแล้วก็ดูจะแผ่วลงไปนะครับ โดยได้เข้ามากล่าวว่า จาก 5 ครั้งที่แพ้ ญี่ปุ่นแพ้ 4 ครั้งให้กับทีมจากยุโรป เราสามารถเอาชนะเนเธอร์แลนด์และอิตาลีในเซตที่ 3 ได้ แต่ก็เกิดช่องโหว่ขึ้นหลังจากแต้มที่ 20 เราสามารถจบในอันดับที่ 7 ของเนชั่นส์ลีกได้ และหากเราสามารถเอาชนะสหรัฐอเมริกาที่อยู่อันดับสูงขึ้นไปได้ เราก็สามารถไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้ อย่างไรก็ตาม โปแลนด์ได้ที่ 1 ในรอบคัดเลือก และเอาชนะจีนได้ ดังนั้นมันจึงยากกว่าที่เคยเป็นมา ส่วนคนต่อมานะครับก็น่าจะเข้ามากล่าวถึงทีมอิตาลีไว้ว่า หาชมได้ยาก ตัวตบที่สามารถโจมตีด้วยตัวเลือกมากมายเช่นนั้นมีได้อย่างไร หลังจากผ่านไปหลายเกม ฉันก็หมดแรง ทีมเรานั้นช่วยเหลือกัน แต่ฉันรู้สึกเหมือนว่าเรากำลังต่อสู้กันเองภายในทีมก่อนที่จะต่อสู้กับคู่ต่อสู้ ฉันร้องไห้ ฉันจะทำอะไรได้บ้าง ซึ่งแอดว่านะครับ อันนี้ก็เกินไปนิดนึงนะครับ จริงๆ ญี่ปุ่นก็เล่นได้มีเนื้อหาดีแล้วนะครับ แล้วก็ได้เข้าไปเล่นในรอบ 8 ทีมสุดท้ายอีกด้วย และสถานการณ์ของญี่ปุ่นเองนะครับ ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ ส่วนความคิดเห็นต่อมานะครับ ก็ได้เข้ามากล่าวถึงศักยภาพของทีมหญิงญี่ปุ่น ที่ยังไปได้อีกไกลไว้ว่า ฉันคิดว่าทีมญี่ปุ่นยังไม่ใช้สมาชิกที่เก่งที่สุด ถ้าคุณไม่ใช้สมาชิกที่เก่งที่สุดก็ไม่มีความหมาย อิโนอุเอะและนากาโอกะต่างก็เป็นผู้เล่นที่ฉันไม่รู้จัก และมันก็ไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง ตอนนี้ขอตามวอลเลย์บอลชายก่อนก็แล้วกัน ซึ่งหลังจากจบวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีกแล้วนะครับ สัปดาห์ต่อไปก็จะเป็นทีมชายแล้วนะครับ โดยสนามสุดท้ายของทีมชายญี่ปุ่นนะครับ จะพบกับทีมชาติจีนนะครับ เป็นเกมแรกในวันที่ 4 กรกฎาคม 2566 ที่จะถึงนี้นะครับ เวลา 1 ทุ่มตามเวลาในบ้านเราครับ และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ ก็ได้เข้ามากล่าวถึงนักกีฬาคนหนึ่งในทีมไว้ว่า อิชิกาวะมายูจะไปอิตาลีเพื่ออะไร ทั้งๆที่ไม่เคยประสบความสำเร็จเลย ซึ่งก็ได้มีคนเข้ามาตอบคำถามว่า เธอไปเพื่อออกจาก comfort zone ไปเพื่อสู้กับคนที่สูงกว่าเธอ ซึ่งหาไม่ได้ในประเทศญี่ปุ่น ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ชาวญี่ปุ่นที่ให้ทัศนะในการที่ทีมชาติตนเองพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติอิตาลีไป 1 ต่อ 3 เซต ยังไงสำหรับแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยที่ติดตามทีมชาติญี่ปุ่นอยู่ ก็สามารถเป็นกำลังใจให้พวกเขาต่อไปได้นะครับสำหรับวันนี้แอดก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมและสวัสดีครับ